ดวงชะตาคนเกิดวันพุธ ตามตำราโหราศาสตร์ คนเกิดวันพุธถูกคุ้มครองด้วยดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาและการสื่อสาร ทำให้คุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยมที่สุดในบรรดาเจ็ดวัน พุธกลางวัน เทวดาคุ้มครอง มีความนุ่มนวล เข้ากับคนง่าย ชอบความสงบ มักเป็นที่รักของผู้ใหญ่ เพราะรู้จักกาลเทศะ พุธกลางคืน ราหูคุ้มครอง มีความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มักมีลางสังหรณ์แม่นยำ และเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง ไม่ชอบโลกสวย การงานและเส้นทางสู่ความสำเร็จ ดวงชะตาของคุณผูกติดอยู่กับการประสานงาน จุดแข็ง คุณเป็นนักเจรจาที่หาตัวจับยาก สามารถประสานผลประโยชน์ที่ขัดแย้งให้ลงตัวได้ งานที่เหมาะคือ นายหน้า วิทยากร นักลงทุน หรือธุรกิจออนไลน์ ข้อระวัง ด้วยความที่เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว บางครั้งอาจจะเบื่อง่ายหากต้องทำงานรูทีนเดิมๆนานๆ ดวงของคุณจะพุ่งกระฉูดเมื่อได้ออกไปพบปะคนใหม่ๆ หรือได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เคล็ดลับ อย่าทำหลายอย่างพร้อมกันจนเกินไป เพราะจะทำให้งานไม่สำเร็จสักอย่าง ให้โฟกัสทีละโปรเจกต์จะรุ่งกว่าครับ การเงินและโชคลาภ คนเกิดวันพุธมักจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ แต่อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เพราะใจดีเกินไป การเงิน ดวงมีโชคจากคำพูด หรือปากพารวย หากทำงานที่ต้องพูดหรือนำเสนอ เงินจะไหลมาเทมา ลาภลอย มักได้ลาภจากคนใกล้ชิด หรือการเดินทางไกล วิธีแก้เคล็ด ควรเปลี่ยนทรัพย์สินให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือของมีค่าที่สภาพคล่องต่ำ เพื่อป้องกันการจ่ายเงินตามใจตัวเอง ความรักและคู่ครอง พุธกลางวัน มักมองหาคนที่คุยกันรู้เรื่อง เป็นทั้งเพื่อนและคนรักในเวลาเดียวกัน ไม่ชอบคนจุกจิก พุธกลางคืน รักแรงเกลียดแรง ความรักมักจะหวือหวา และมีความเป็นเจ้าของสูง คู่ที่ส่งเสริม คนเกิดวันจันทร์จะช่วยประคับประคองอารมณ์ หรือคนเกิดวันศุกร์จะช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์และการเงินจะเป็นคู่ที่ลงตัวมาก เคล็ดลับเสริมดวง เพื่อให้ดวงชะตาในปีนี้และต่อๆไปมีความมั่นคง แนะนำให้ทำดังนี้ การทำบุญ เน้นการทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง หรือการศึกษา เช่น บริจาคค่าไฟ ถวายเทียน หรือบริจาคหนังสือให้เด็กยากจน เพื่อเป็นการเสริมปัญญาและทางสว่างในชีวิต ไอเทมมงคล พุธกลางวัน ควรพกอัญมณีสีเขียว เช่น มรกต หรือหยก เสริมบารมี พุธกลางคืน ควรพกอัญมณีสีหม่น หรือสีทองสว่าง เช่น ไทเกอร์อาย หรือนิล เพื่อคุ้มครองภัย เลขนำโชค สี่ ตัวแทนวันพุธ แปด ตัวแทนราหู และ สอง เสริมความเมตตา บทสรุป คนเกิดวันพุธคือดอกไม้ที่เบ่งบานตามสภาพแวดล้อม ชีวิตคุณจะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนแบบไหน หากอยู่ใกล้คนดี คุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะคุณมีความสามารถในการซึมซับทักษะจากคนรอบข้างได้เก่งกว่าใครครับ